สวัสดีครับ คลิปนี้ครับพาเพื่อนๆมาเดินดูบรรยากาศตลาดนัดพระเครื่องกันนะครับ ที่นี่เป็นตลาดนัดพระเครื่องกลางแจ้งครับ จัดใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์ ที่นี่คือตลาดนัดหน้าค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่นี่ครับมีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยครับ ร่มรื่นครับ แผงเยอะพอสมควรครับ หน้าพระก็มีหลากหลาย วันนี้ครับผมเองเดินมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆครับ เดินตามแผงพระเครื่องครับ แล้วก็บางส่วนก็มีเพื่อนๆครับที่รู้จักกันครับ ก็ได้นำมาเสนอนะครับ ก็ได้ซื้อบ้างไม่ได้ซื้อบ้างนะครับ เป็นธรรมดานะครับในวงการพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมเองเดินมาตั้งแต่ช่วงเช้านะ ก็ได้เดินได้ซื้อนะครับ บรรยากาศบางส่วนเก็บมาฝากนะครับ บางส่วนก็เช่าจากแผงที่เขาวางที่เขาตั้งแผงนะครับ บางส่วนก็ซื้อจากคนที่เขาไม่ได้ตั้งแผงนะครับ บางส่วนก็เป็นคนนอกครับที่นานๆได้เจอกันนะครับ ก็มีมาแบ่งปันนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้เช่ามาพอสมควรครับ มีหน้าพระเก่าๆพระคลาสสิกมาฝากหลายองค์ครับ ขอติดตามครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับผลงานวันนี้ครับเดินตลาดนัดพระเครื่องครับ ก็พอได้เช่ามาฝากเพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ครับหน้าพระถือว่าลึกลับครับหน้าพระคลาสสิกแบบนี้ชอบมากๆเลยครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ติดตามครับ องค์แรกนะครับที่ได้เช่ามาวันนี้ครับเป็นนี่ครับเป็นพระชัยวัฒน์ครับท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับนี่ผิวพรรณวรรณะแบบนี้เรียกว่าผิวหิ่งหิ่งนะครับ เนื้อจัดๆแบบนี้ครับผิวเดิมๆนะไม่ผ่านการคล้องใช้นะครับ ผิวเดิมๆครับดูด้านหน้าด้านหลังนะผิวแบบนี้แบบผิวหิ่งๆครับเนื้อจัดมากๆครับแบบนี้พิจารณาได้ไม่ยากครับดูง่ายๆเลยครับ ครับตะไบแต่งใต้ฐานนะประมาณนี้นะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระผิวเดิมครับพระไม่ผ่านการคล้องใช้นะเป็นพระเก็บผิวหิ่งๆครับนี่ครับก็เป็นสไตล์พระบ้านนะครับผิวหิ่งๆครับดูการประกบข้างครับนี่ครับ นี่ครับผิวจัดมากครับองค์นี้ถูกใจมากๆครับนี่ผิวเดิมๆดีครับ องค์ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับอันนี้เป็นพระกิ่งเล็กครับเป็นพระกิ่งเล็กอ่านี่เป็นกระไหลทองเดิมๆครับเลี่ยมพลาสติกเก่าๆคลาสสิกคลาสสิกครับแบบนี้ดูง่ายๆครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไรนะครับคาดว่าน่าจะเป็นปีศูนย์หกนะครับแบบนี้ครับถือว่าเป็นพระที่สวยงามมากๆนะครับผิวกระไหลทองเดิมๆนะครับอุดกริ่งดังกังวานชัดเจนนะครับ นี่ครับถูกใจมากๆครับ แล้วก็ที่ถูกใจมากๆอีกหนึ่งชิ้นนะครับองค์นี้เป็นเครื่องรางครับเป็นสายเครื่องรางเก่าๆคลาสสิกครับแบบนี้ครับเรียกว่าลูกอมนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ นี่ครับ เนื้อเก่าๆคลาสสิกแบบนี้ครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อพระครูลืมนะครับพระครูลืมวัดอรุณนะครับนี่ครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆคลาสสิกคลาสสิกครับอ่าเม็ดนี้ดูง่ายๆมากครับเจ้าของเดิมครับนี่ครับ ทำตลับเงินนะแบบว่าตลับเก่าแบบคลาสสิกเลยครับเลี่ยมของใช้มานานเก็บไว้นานนะแบบนี้นะครับ นี่เพื่อนๆดูครับนี่ตลับคู่ตัวมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเจ้าของคงจะรักมากครับสั่งตัดตลับสั่งทำพิเศษเลยครับ ทั้งพระทั้งตลับทั้งเครื่องรางครับคลาสสิกทั้งคู่เลยครับ องค์ต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะนะครับเหรียญนี้เรียกว่าเหรียญยิ้มหวานนะครับ นี่ครับเหรียญยิ้มหวานครับอันนี้เป็นบล็อกที่สองนะครับเป็นบล็อกสองนะครับสภาพถือว่าแบบหิ้งๆครับก็จะมีคราบที่เกิดจากการเก็บนะครับบนหิ้งครับก็จะมีคราบเปื้อนๆครับสีเขียวๆแบบนี้ครับเป็นคราบไคลความเก่านะครับนี่เก็บปะปนกับโลหะแบบอื่นครับก็จะมีสนิมขึ้นแบบนี้นะครับ องค์สุดท้ายครับองค์นี้เรียกว่าเหรียญหน้าแก่ครับหรือว่าบางคนเรียกว่าเหรียญหน้าอรหันต์ครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเก้าครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับอันนี้รม มันปูนะครับ นี่ครับผิวเดิมๆครับผิวเดิมๆดูง่ายๆครับ หลวงปู่ศรีถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากๆในจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆในจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ครับผิวพรรณวันหน้าดูง่ายครับแบบนี้ครับทางการปั๊มครับรูเจาะต่างๆนะครับแล้วก็ตัวหนังสือครับการขยื่นครับผิวพรรณนะแบบนี้เรียกว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมากเลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆครับคือผลงานวันนี้ครับที่เดินตลาดนัดที่เช่ามานะครับเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ